สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ตาเพิ่งได้รับเมล็ดพันธุ์ผักนะคะ ที่ตาสั่งจากเว็บไซต์ในประเทศออสเตรเลียนี่เองนะคะ เพิ่งมาส่งเมื่อเช้านี้เองมีใบกะเพรานะคะ มีพริกนะคะ มีผักบุ้ง มีแตงกวา มีบวบ แล้วก็อะไรอย่างมะเขือยาว มะเขือเปราะนะคะอ้อแล้วก็เมล็ดถั่วพลูด้วยค่ะ ก็เดี๋ยวตาจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปซื้อดินมาเตรียมปลูก เมล็ดกันนะคะ แล้วก็เดินเล่นในร้านต้นไม้ใกล้ๆบ้านตาด้วยนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวตาจะพาเพื่อนๆไปลองชิมอาหารไทยนะคะ เป็นร้านอาหารไทยมาเปิดใหม่ใกล้ๆบ้านตานะคะ เห็นเพื่อนบ้านนะคะ บอกว่าไปลองมาแล้ว แล้วก็เออรสชาติใช้ได้นะคะ ยังไงเดี๋ยววันนี้ไปเดินเล่นร้านต้นไม้แล้วก็ไป ทานอาหารไทยด้วยกันนะคะ ถึงแล้วนะคะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านต้นไม้กันแล้วนะคะ ด้านหน้านะคะก็จะเป็น ที่ที่เขาขายปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยสำหรับต้นไม้สำหรับผักสำหรับแคคตัสนะคะ พวกปุ๋ยก็จะอยู่ด้านหน้าร้านหมดเลยนะคะ สะดวกดีเพราะว่าเราจ่ายเงินข้างในเสร็จแล้ว เราได้ใบเสร็จมาเราก็มาหยิบปุ๋ย ข้างหน้าร้านขึ้นรถเลยนะคะ เพราะว่าที่จอดรถก็อยู่ข้างหน้าร้านนะคะ
Look, I like that one. Cactus. ดูดีน่ารักมากเลยทุกคนกระบองเพชรทำจาก แผ่นแผ่นเหล็ก <laughs> ว้าว ว้าว โอ้ยสวยมากเลยค่ะทุกคน อากาศดีด้วย กว้างมากๆเลย ต้นเลมอน ต้นมะนาวส้ม
Careful,
อ้อใบมะกรู <laughs>
Tiger. Get a couple of lime and take home. You can't get the other one.
Yeah. โอ้จระเข้ <laughs> ทำอะไรตรงนี้เนี่ย มีแต่หัว อยากเดินในนี้ทั้งวันเลยค่ะ ทุกคนมีเก้าอี้ให้เรานั่ง อยู่ในนี้ตามจุดต่างๆด้วย เอ๊ะ แฟนตาหายไปไหนแล้ว สวยๆ ทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน So colorful. ชอบสีม่วง อันนี้ก็เป็นพวก indoor นะคะ ปลูกในร่ม ในนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟด้วยนะคะทุกคน แล้วก็มีของแต่งบ้านขาย
มาค่ะทุกคนตาถึงร้านอาหารไทยแล้วนะคะ เดี๋ยวตาจะทานมื้อเที่ยงที่นี่นะคะ อันนี้เป็นเมนูแนะนำที่อยู่ข้างหน้าร้านนะคะ ข้างในร้านตกแต่งสีสันสดใสมากเลยค่ะทุกคน ตาชอบร้านอาหารไทยที่ตกแต่งไม่ไทยจ๋าเกินไปแบบนี้นะคะ ตาสั่งกาแฟเย็นนะคะ แฟนตาดื่มเบียร์ ปอเปี๊ยะเป็ดนะคะ กรอบนอกนุ่มใน เนื้อเป็ดไม่แห้งฉ่ำมากเลยข้างในชอบมากค่ะ แล้วก็แฟนตานะคะสั่งข้าวผัดต้มยำกุ้งนะคะ ส่วนตา <laughs> คิดอะไรไม่ออกทานผัดกะเพราไก่ค่ะ เป็นไก่สับนะคะ ตาถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนก็อันนี้นะคะเป็นอ่า เป็นกระถางนะคะที่เป็นกระดาษนะคะ เราก็จะปลูกเมล็ดนะคะ ใส่เมล็ด ปลูกไว้ในนี้นะคะ แล้วพอเขาโตเนี่ยเราก็สามารถ เปลี่ยนกระถางลงใส่กระถางใหญ่ขึ้นหรือว่า บริเวณที่เราอยากจะปลูกในสวนนะคะ เราก็ใส่ใส่ลงไปทั้ง ทั้งกระดาษ ทั้งถ้วยกระดาษอันนี้เลยเนาะ ตาก็ไม่เคยใช้เหมือนกัน อันนี้ครั้งแรกนะคะ เห็นกำลังลดราคาก็เลยจัดมาเลยอันนี้ แล้วก็ <laughs> ได้ใบสะระแหน่มาด้วยต้นหนึ่ง แล้วก็อันนี้นะคะ เป็น ใบมะกรูดนะคะ ตาได้มา คือจริงๆแล้วอ่ะ ถ้าเพื่อนๆที่เคยติดตามวิดีโอเก่าๆตานะคะ ที่บ้าน บ้านเก่าตานะคะต้นมะกรูดของตาเนี่ยใหญ่มากเลย แต่ว่าตอนนี้ตาทุบบ้านเก่าทิ้งแล้วกำลังสร้างใหม่นะคะ ตาก็เลยเอ่อย้ายมาอยู่บ้านเช่า แล้วก็ ใบมะกรูดเนี่ยเข้าไปเก็บไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้ builder หรือว่า บริษัทที่ทำการก่อสร้างบ้านตาก็คือเอารั้วกั้นหมดแล้ว คือ คือเจ้าของก็เข้าไม่ได้นะคะ นอกจากได้รับอนุญาตจาก site engineer หรือว่าคนที่เป็น เป็นผู้จัดการที่ดูแลการก่อสร้างนะคะ เขาจะมีนัดให้เราเข้าไปดูการก่อสร้างวันไหนอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะแบบบอกเราล่วงหน้านะคะ คือตาไม่สามารถเข้าไปเก็บมะนาว ไปเก็บใบมะกรูดหรือผักต่างๆที่ <laughs> ที่ตาปลูกไว้ที่บ้านเก่าได้เลยนะคะ ไปไม่ได้เลย ตอนนี้ตาก็เลยเออซื้อต้นมะกรูดต้นนี้มานะคะ จากที่ร้านต้นไม้ ว่าจะเดี๋ยวจะย้ายลงเอ่อกระถางใหญ่นะคะ แล้วก็ได้ปุ๋ยมาแค่เอ่อ ถุงเดียวก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาเอ่อเอาเมล็ดลงก่อนแล้ว เอ่ออีกประมาณ สองสาม เดือนค่อยว่ากันอีกทีนึงว่าจะย้ายลงเอ่อ เอ่อสวนหลังบ้านหรือว่าเปลี่ยนเป็นกระถางใหญ่กว่านี้นะคะ
คุณทุกคนที่รับชมจนจบนะคะ เจอกันวิดีโอหน้าค่ะ